กระผมอดิศรเพียงเกษครับ ในรูปนี้คือคุณวิทยาแก้วภราดัย โบกมือลานะครับโบกมือลา คุณวิทยาแก้วภราดัยโบกมือลา ลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ เพื่อกดดันนะครับ ให้หัวหน้าพรรคคือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ข้อมูลที่พบนะ
กับกรรมการบริหารพรรค แสดงความรับผิดชอบ ในการที่มีส่วนนำคุณปรินทร์พานิชภักดิ์เข้ามาอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ดำรงตำแหน่งสูงถึงเป็นรองหัวหน้าพรรค เหตุการณ์ของคุณปรินทร์ละเมิดทางเพศ ที่ถูกแจ้งความจากผู้เสียหาย มากมายเหลือเกิน ทำให้คุณวิทยาแก้วภราดัย ได้ตัดสินใจคิดอยู่ประมาณหลายวันครับ จึงมายื่นใบลาออกเงียบๆโดยบอกคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีฝากไปกราบเรียนคุณชวนหลีกภัยด้วย คุณวิทยาแก้วภราดัย ส่วนตัวกับผมรู้จักกันดีครับ ในอดีตเราเคยอยู่พรรคพลังธรรม มาด้วยกันเมื่อปี 2535/2 หลังเหตุการณ์พฤษภาธมิฬปี 2535 ก่อนหน้านั้นคุณวิทยาเป็นสส พรรคก้าวหน้าครับของคุณอุทัยพิมพ์ใจชน มีวิทยาแก้วภราดัยชำนิศักดิเศษและสุธรรมแสงประทุม ต่อมาย้ายมาอยู่พรรคพลังธรรมก็ยกทีม มีวิทยาแก้วภราดัย สุธรรมแสงประทุม และก็ชำนิศักดิเศษ ยกทีมจากจังหวัดทางภาคใต้ ผมอดิศรเพียงเกษยกทีมจากจังหวัดขอนแก่นอดิศรเพียงเกษภูมิสารผลพงศักดิ์อินทรพานิช พรรคพลังธรรมจึงพิจารณาให้คุณชำนิศักดิเศษ ได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ผมได้รับเกียรติจากพรรคพลังธรรมให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการตั้งแต่ปี 2535 ถึง 2537 2 ปี 2 เดือนครับ รู้จักสนิทสนมกับคุณวิทยาแก้วภราดัย หลังจากนั้นผมกับคุณวิทยาก็ ไปอยู่กันอีกคนละพรรคคุณวิทยาไปอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์อยู่มานานนมหลายปีเหลือเกินแล้วครับได้เป็นสสนครศรีธรรมราชหลายสมัย เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานวิปรัฐบาลก็เคยเป็นมาผมเดินมาอยู่ที่พรรค ไทยรักไทยจนเป็น พรรคเพื่อไทยในปัจจุบัน แม้ความคิดเห็นในทางการเมืองจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงในตอนหลังๆเพราะคุณวิทยาไปเป่านกหวีดร่วมหัวจมท้ายกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณแม้กระทั่งไปบวชที่สวนโมกก็ไปด้วยกันนะครับ ปี๊ดปี๊ดขับไล่คนที่มาจากการเลือกตั้งคือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจนในที่สุดก็มีการรัฐประหารดังที่ท่านทั้งหลายทราบอยู่แล้ว การที่คุณ วิทยาแก้วภราดัยออกมาเคลื่อนไหวโดยการลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้ผมถือว่าเป็นการกดดันที่มีสาระนัยยะแห่งการเมืองเพราะภาคใต้จะไม่เหลือหลออีกแล้วกรรมการบริหารพรรคอุ้มคุณปรินไปในนามไม่รับผิดชอบใดๆเลยภาวะการนำของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ขาดหายไปเลือดไหลออกจากประชาธิปัตย์ผมไม่ได้เสียดายประชาธิปัตย์นะครับแต่ผมขออนุญาตที่จะพูดกับเพื่อนผมว่าถูกต้องครับนานๆก็ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองทีไม่ใช่ไปเป่านกหวีดปิดบ้านปิดเมืองไร้สาระที่ผ่านมาคราวนี้มาแสดงถึง การ มีความรู้สึกรับผิดชอบต่อสังคมความรู้สึกที่พรรคประชาธิปัตย์โดยคุณปรินทร์พานิชภักดิ์ทำให้พรรคตกต่ำกรรมการบริหารพรรคต้องมีหน้าที่ต้องตื้นนะครับต้องมีจริยธรรมต้องมีความรู้สึก ทันทีทันใดไม่ใช่ว่าเกิดเหตุวันที่13วันที่20ถึงจะมาขอโทษพี่น้องประชาชนอย่างนี้ คุณวิทยาแก้วภราดัยรับไม่ได้ผมเองไม่ใช่มาพูดเพื่อจะส่งเสริมและไม่ส่งเสริมนะครับพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ผมไม่เคยคิดจะเข้าคือพรรคประชาธิปัตย์อยู่แล้วไม่เชื่อไปถามในชวนผมเคยพูดในสภาอย่างนั้นครับเอานะเพื่อนฝูงวิทยาแก้วภราดัยเคยต่อสู้ในเหตุการณ์6 ตุลานะครับลูกปืนถูกยิงที่ขาด้วยนะครับคุณวิทยาเป็นนักต่อสู้คนหนึ่งเหมือนกันแต่ในทางการเมืองหลังๆมาจะแตกต่างกันบ้างก็เป็นเรื่องความเชื่อของแต่ละบุคคลครับ ผมฝากกลอนไปหาวิทยาและพรรคประชาธิปัตย์ครับ เมื่อวิทยาปาแก้ว ภราดัย หมดสิ้นศรัทธาลัยใจหมดหวัง ถ้าจุรินทร์นำพรรคจักพินพัง จึงหันหลังโบกมือลาละอาใจ สวัสดีครับ